ไปดูชมรมนักข่าวสุราษฎร์ธานีร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีภาครัฐและเอกชนจัดการแข่งขันแรลลี่ท่องเที่ยวเส้นทางธรรมครั้งที่ 12 ตามรอยท่องเที่ยวนะครับ Unseen New Chapter โดยเมื่อวานนี้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยนางสาวนันทวรรณสิริโภคพัฒน์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีเปิดการแข่งขันแรลลี่ท่องเที่ยวเส้นทางธรรมครั้งที่ 12 ตามรอยแหล่งท่องเที่ยว Unseen New Chapter เขานาในหลวงไหว้พระมหาธาตุวชิรมงคลวัดบางโทงสัมผัสอ่าวนางอันดามันโดยมีผู้เข้าร่วมแข่งขันจำนวน 40 คน 40 คัน 120 คนนะครับมีการเก็บ RC ระหว่างทางเข้าจุด Unseen New Chapter เขานาในหลวงทานอาหารบ้านถ้ำผึ้งโฮมสเตย์ส่งเสริมท่องเที่ยวชุมชนไหว้พระมหาธาตุวชิระมงคลและปลายทางโรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทราภูปาโนรีสอร์ทกระบี่อ่าวนางจังหวัดกระบี่มีการงานเลี้ยงต้อนรับจากททท.สำนักงานกระบี่ด้วยนะครับ ว่าที่ร้อยตรีสุรชัยส้มเกลี้ยงหรือว่าเบาเกลี้ยงของเรานั่นเองนะครับประธานชมรมนักข่าวสุราษฎร์ธานีผู้จัดกล่าวว่าชมรมนักข่าวสุราษฎร์ธานีจัดกิจกรรมท่องเที่ยวในรูปแบบการแข่งขันแรลลี่ท่องเที่ยวเพื่อประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีแนะนำเส้นทางท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่สนองนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศเพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในภูมิภาคภาคใต้เป็นเวลากว่า 12 ปีโดยปีนี้ได้รับการสนับสนุนจากท่านวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.สำนักงานสุราษฎร์ธานีและก็สำนักงานกระบี่บริษัทหาทิพย์จำกัดแฟลตเอ็กเพรสภาคใต้บริษัทเพชรศรีวิชัยเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดชมจันทร์วาไรตี้สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีปปส.ภาค 8 บริษัทพันทิพย์1982 จำกัดบริษัทจำกัดท่าฉางกรีนเอเนอร์ยีโครงการจันจีราวิลเลจผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสุราษฎร์ธานีบริษัทเกียรติอุไรการท่องเที่ยวปลัดจังหวัดสุราษฎร์ธานีและตำรวจภูธรขุนทะเลนะครับทางด้านของนางสาวนันทวรรณสิริโภคพัฒน์ที่ถือไมค์อยู่ในขณะนี้นะครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีกล่าวว่าการท่องเที่ยวแบบแรลลี่เป็นกิจกรรมที่มีกลุ่มนักท่องเที่ยวชื่นชอบไปเป็นหมู่คณะมีกิจกรรมระหว่างทางโดยในปีนี้มุ่งเป้าหมายเขานาในหลวงอำเภอพนมให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายหลังจากได้รับการคัดเลือกเป็นอันดับหนึ่งของภาคใต้เป็นอันดับ 8 ของประเทศในการโหวตแหล่งท่องเที่ยว Unseen New Chapter ที่ผ่านมานั่นเองครับ